โอ้โหฮะ รั้วกำแพงที่เป็นธรรมชาตินะเป็นพืชอย่างนี้ ก็มีด้วยฮะเนี่ย สวยงามเลยฮะเนี่ย นี่คือรั้วของ ตีนตุ๊กแกนะต้นตีนตุ๊กแกถือว่าสวยงามจริงๆฮะเนี่ยใครที่รักธรรมชาติชอบธรรมชาติแบบนี้ก็ สวยกันสุดๆเลยฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชม รั้วแบบธรรมชาตินะที่ สวนเสี่ยป๋องนะนี่เป็นสวนหลังบ้านเนี่ยอันนี้เป็นกำแพงนะฮะนะ เราจะปลูกต้น ตีนตุ๊กแกนะ ตามกำแพงมันก็จะขึ้นแบบโอ้โห แบบ เป็นพืชสีเขียวหมดเลยนะถือว่าสวยงามนะ เนี่ยใครชอบธรรมชาติแบบนี้เนี่ย ถือว่าโอเคเลยฮะ มันจะรู้สึกว่าจะไม่ทำลายกำแพงนะมันจะแค่เกาะไป ตามกำแพงข้างๆแค่นั้นเอง เพียงแต่เราต้องขยันตกแต่งเราอยากจะตกแต่งให้มันสวยๆงามๆนะ แบบติดผนังกำแพงเลยมันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง หรือว่า จะมีเป็น พุ่มยื่นออกมาสักนิดนึงนะเป็นเหมือน แบบ เป็นพรมเป็นอะไรเนี่ยมันก็สวยงามนะ ส่วนด้านบนเราก็ต้องคอยตัดแต่งไม่ให้มันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะคือ รั้วกำแพงที่ทำจาก ธรรมชาตินะก็คือต้นตีนตุ๊กแกเดี๋ยวพาไปดูกันโอ้โหวันนี้เรามาดูเสี่ยป๋องตัดแต่งสวนฮะ อันนี้ต้นอะไรครับเสี่ยป๋อง
ตีนตุ๊กแกตีนตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแกโอ้โหนี่ถือว่าเป็นรั้วธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลย อืมอันนี้ ปลูกไว้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้หลายปีนะหกเจ็ดปี
อืม มันมีพันธุ์ขายแล้วเนี่ย
อืมมีมีเป็นกระปุกกระปุก
นะ
ทั้งกระปุกก็ไม่แพงอ่ะ ก็กระปุกละสามห้าบาท สามกระปุกร้อย
เหรอปลูกยากไหม
ไม่ยากอะปลูกก็นี่เลยขุดดิน หินดินทรายอะไรของมัน
อ๋อขุด ลงข้างๆนี่ก็ปลูกลงเลย
อืม ง่ายง่าย
โอ้โห
ปลูกกันนี่ตายไม่ต้องไปปลูกอะไรกินเลย
อ้าวเหรอ <laughs> มันมันไม่ทำลายกำแพงใช่ไหม
ไม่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 
มันแค่เกาะแหละฮะ
แค่เกาะแค่เกาะเนี่ยมาดูได้เลยเนี่ย เกาะกำแพง เกาะกำแพง
นี่เรามาดูใกล้ๆฮะใครที่
อืม
อยากจะทำรั้วนะใช้รั้วที่เป็น ต้นตีนตุ๊กแกนะเป็นรั้วธรรมชาตินะก็ถือว่าสวยงามนะนะ แต่พวกนี้ต้องระวังนิดหนึ่งมันจะข้ามกำแพงไปอีกฝั่งบ้านหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราต้องขยันตัด เนี่ยตอนตัดก็ เราแค่ ตัดให้ชิดขอบกำแพงให้มากที่สุดนะ เพราะมันจะมี กิ่งชี้โดชี้เดออกมานะเป็นลำเนี่ย
ได้เนี่ย
นี่ฮะ
ขี้เกียจตัดด้วย
นี่
ไก่ซื้อมาไม่ตัดหญ้า
ใช้กรรไกรแบบนี้แหละฮะเนี่ยเนี่ย แต่ใครจะใช้ แบบเหมือนเหมือน
ตัดก็ได้
เหมือนใบเลื่อยป่ะ <laughs> ใบเลื่อยแต่
เหมือนไปเรื่อย เป็นการออกกำลังกายไปในตัว
โอ้โหนี่ นี่แหละก็คือเป็น กำแพงแบบธรรมชาตินะกำแพงที่สร้างจาก พืชนะเนี่ยต้นตีนตุ๊กแกเนี่ยดูต้นของเขาเนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะเนี่ยเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยใครที่ชอบความเขียวความเป็นธรรมชาติก็ต้องแบบนี้แหละฮะเนี่ย ก็ปลูกตามริมกำแพงไป แต่ที่สำคัญเราก็ต้อง ขยันตัดกันนิดนึงนะ คือตัดส่วนบนไม่ให้มันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ส่วนด้านของเราเนี่ยอยากจะให้มันยื่นออกมาก็ได้นะแล้วแต่แล้วแต่คนชอบ นะเลยก็เก็บมาฝากกันนะใครที่ มองหารั้วที่เป็นธรรมชาติสวยๆ นี่แหละ รั้วตีนตุ๊กแกครับผมนะ เป็นกำแพงสวยงามเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ